เอาละครับในลำดับต่อไปครับเป็นตัวแทนนะครับของผู้ที่ได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในลำดับแรกครับผมเรียนเชิญทางคุณอภิชาติอินทรวิศิษฏ์นะครับหรือว่าดรโก้ครับผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำปีนี้ขึ้นกล่าวความสำคัญของภาษาไทยครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสมาชิก สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เรายอมรับกันว่า ในสมัยนี้การสื่อสารมีพลังอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการสื่อสารก็คือความสามารถในการเล่าเรื่องราว และคนที่เล่าเรื่องราวได้ดีที่สุด ก็มักจะเป็นคนที่ใช้ภาษาได้ดีที่สุด ทั้งการเขียนและการพูด ไม่ว่าภาษาไทยที่เขาใช้เขียนและพูดนั้นเนี่ยจะเหนือชั้นเท่าใด ถ้าสามารถที่จะแปลงพลังของความคิดต่อไปได้ ก็เท่ากับว่าเรื่องนั้นสามารถที่จะทำให้ผู้ฟังเห็นตามหรือเห็นต่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีมูลเหตุหรือเป็นเรื่องที่ปั้นแต่งขึ้นมา ในขณะที่ใครๆมักจะย้ำความสำคัญของการสื่อสารและการเล่าเรื่องราว น้อยคนนักที่จะบอกว่าภาษาไทยเป็นกุญแจต่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ภาษาไทยเป็นภาษาหลักและเป็นภาษาแม่ที่พวกเราเติบโตมาด้วยกันแล้วก็คุ้นเคย คุ้นเคยจนกระทั่งอาจจะลืมไปว่าภาษานั้นก็รอการใส่ใจจากเราเหมือนกัน และเราก็ลืมไปว่าภาษาอาจจะมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดซะด้วยซ้ำไป กว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว ภาษาไทยเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นภาษาที่มีความสำคัญลำดับที่ สิบห้า ของโลก หลายๆคนอาจจะแอบเถียงอยู่ในใจว่าพูดกันอยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยจะสำคัญได้อย่างไร คำตอบก็คือว่ากรรมการที่พิจารณาความสำคัญของภาษาไทยให้เป็นภาษาสำคัญของโลกลำดับที่ สิบห้า นั้น เขาพิจารณาจากศัพท์ใหม่ที่ภาษาไทยสามารถสร้างขึ้นเองได้ เกิดสำนวนใหม่ๆจากการที่เรามีสำนวนจากต่างประเทศและภาษาไทยสามารถที่จะสร้างศัพท์บัญญัติใหม่ขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมใคร ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า ยาปฏิชีวนะ ซึ่งก็มาจากคำว่า แอนติไบโอติก เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า information technology หรือแม้กระทั่งศัพท์ในการเมืองที่บอกว่าระเบิดพลีชีพจากคำว่า suicide bomb คำเหล่านี้เป็นคำที่เราสร้างขึ้นมาเอง แม้ว่าเวลาผ่านไปนานแล้วจนกระทั่งเราไม่ทราบว่าตอนนี้ภาษาไทยสำคัญที่ลำดับใดของโลก แต่ว่าเราก็คงจะภูมิใจที่เราต่างเป็นเจ้าของภาษา ภาษาที่มีความสามารถที่มีรากที่แข็งแกร่งจากพื้นฐานของศาสตร์และศิลป์ที่เจริญงอกงามขึ้นในถิ่นฐานบ้านเรา เราเป็นเจ้าของภาษาที่มีสาแหรกสัมพันธ์กับภาษาที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้านของเราอย่างลึกซึ้งและแนบแน่น เราเป็นเจ้าของภาษาที่มีความยืดหยุ่นพอที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้และตามพลวัตของโลกของการสื่อสารในปัจจุบัน ภาษาไทยจึงเป็นมรดกที่ทรงคุณค่าแล้วก็ผ่านภูมิปัญญาของผู้คน หลายชั่วคนที่กลั่นกรองสรรสร้างมานานหลายศตวรรษจนกระทั่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติสืบมาจนทุกวันนี้ ในนามของผู้ที่ได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นในปีนี้และปีที่ผ่านมา เราอยากให้คนไทยทุกคน ให้ความสำคัญกับภาษาไทย ใส่ใจต่อการพูดและเขียนภาษาไทย ให้ภาษาไทยเป็นอาภรณ์ อาวุธ แล้วก็อาหารให้กับคนไทย เป็นอาภรณ์ที่ประดับบุคลิกภาพและโน้มนำความน่าเชื่อถือของเรา เป็นอาวุธที่พวกเราอาจจะฉวยใช้ต่างกลยุทธ์ในการสื่อสารและเล่าเรื่องราว และเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืน การพูดไทยดี การเขียนไทยดี เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน เป็นหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้ภาษาไทยนั้นได้ใช้อย่างถูกต้อง และจรรโลงการใช้ภาษาไทยให้งดงาม เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องติดตามแก้ไข ปรับปรุง ประดิษฐ์ และเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสม และเป็นหน้าที่ที่พวกเราจะธำรงภาษาไทยให้เป็นสมบัติล้ำค่าของชาติสืบต่อไป